ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันลูก
ต้องสวัสดีก่อน
อ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้ข้าวหอมจะมาดูเปรตนะคะ
ที่วัดอะไรลูก
ที่วัดเปรต
วัดแสนสุข
และแสนสุขนะคะ
จังหวัดชลบุรีอันนี้รูปอะไรลูก
จังหวัด
นี่รูปอะไร
รูปคน
อืม คนเขา
เขาถ้าถ้าถ้าเราทำตัวไม่ดี มันจะเขาก็ทำอย่างนี้ค่ะ
โอเค
ถ้าคนทำไม่ถูกต้อง เราจะต้อง ไปอยู่บนฟ้า
ถ้าคนทำดีก็ขึ้นสวรรค์ใช่ไหมลูก ถ้าทำไม่ดีก็จะตายไปเป็นเปรต
ใช่
แล้วข้าวหอมทำดีไหม โอเค ไปนำเที่ยวไหมลูก ไปกันต่อเลย
ตรงนี้นะ
มา
ตลาดเอาเอาอยู่ตรงนี้ค่ะ
<laughs> หนึ่งสองสาม
ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะหนึ่งสองสามลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัจจุบันเดียวยาละชื่อเล่นชื่อน้องข้าวหอมค่ะ วันนี้หนูจะเอาไปดูเปรตนะคะ
อ่านำไปเลยลูก
ตรงข้างหลังหนูนะคะเขาอ่ะถ้าใครถ้าใครทำตัวไม่ดี จะตายเป็นนรก
<laughs> อ่ะแล้วไงต่อ
ถ้าใครทำตัวดีไปอยู่เป็นเทวดา
โอเค
เทวดาให้ ให้สั่งสอนว่าให้ทำดี
อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้คืออะไร
ตรงข้างหลังหนูนะคะ ถ้าอะอะไรคะ
ต้นงิ้ว
ต้นงิ้วนะคะ มีอีกาอยู่ข้างบนนะคะ
<laughs>
มีอะไรอะไรแหลมๆอะ
หอก
หอกนะคะ เขาปีนนะคะ แล้วก็มีหอกแหลมอะ
แล้วนี้อะไรลูก เขาทำอะไรกัน ทำไม่ดีใช่ไหม
เขาทำไม่ดีอะ
อันนี้ก็ทำไม่ดี โอเค
แล้วตรงนู้น
อันนี้พวก อันนี้อะไร พวกหลงละเริงอบายมุข เตะตีบิดามารดา ตายไปก็จะเป็นแบบนี้ เอ้ย น่ากลัวจังเลย
ค่ะ แล้วแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ
เป็นแบบนี้ กลัวไหมลูก
ไม่กลัวค่ะ
โอเค นำไปเลย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ้าวทำอะไรคะ
กำลังทอดปลาอยู่ค่ะ ทอดปลาอยู่